4 เซนค่ะ จากจุดนี้นะคะ4 เซน ใช้ประมาณเส้นอก เขาจะป้ายมาไม่ถึงเกล็ดนะคะ จากเส้นกลางออกมาประมาณ2 นิ้ว อันนี้คือเกล็ดนะคะ อันนี้คือเย็บนะคะเย็บ อันนี้เขาจะโค้งๆหน่อย อันนี้ตัดมาได้เลยนะคะ ชิ้นขวาชิ้นซ้ายเส้นกลางแล้วก็มานี่ได้เลยค่ะ ไม่ขึ้นมาแล้วก็มีคอนะคะเพราะเดี๋ยวคอซ้อนกันเนี่ยจะเห็นคอนะคะชิ้นซ้ายก็จะมาตรงนี้แล้วก็ลงมาเส้นกลางนี่เลยค่ะอันนี้คือซ้ายนะคะ อันนี้คือขวา เป็นกระดุมจีนนะคะกับไส้ไก่1กระเบียดแล้วก็จับพับมุมนะคะ นิ้วกับ1กระเบียดนิ้วกับ2ขีดนะคะ